ท่านคงรู้จักชื่อของโจโฉดี
ไอ้โจโฉนี่นะ
อ่าฮะ
เป็นคนที่ชอบอวดโอ้
อืม
เป็นคนชอบคุยโต
โอ้
มันเคยมาเที่ยวเมืองไทยเคยเที่ยวที่อำเภอแม่โจ้
โอ้โห
แล้วมันก็แวะดูผู้หญิงเต้นอาโกโก้
ขนมขนมมันชอบกินอะไรขนม
โปเตโต้
โอ้ผู้หญิงที่เขารัก อาวุธอาวุธที่เขาถือ
เออเอาเอาตามนั้นนัดนัดเออนั่นเดี๋ยว
เตรียมนะ
ผู้หญิงเอาโกโก้ไปแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่เลย เอาใหม่
อาวุธประจำกายของเขา
มันใช้อีโต้
โอ้โห วงดนตรีที่เขาฟัง
มาใหม่แก วงดนตรีมึงฟังอะไร
ฮะ
อะไรโกโก้มันโดโด้ไง
อ๋อหนังที่เขาชอบ
แลมโบ้
โอ้โห
เวลามันโมโหมันชอบพูดคำว่าอุ้ยปัดโท
นักฟุตบอลที่เขาชอบ
โลบโต้โอ้โอ้เอามาสักเก่าเลย โลบโต้บักโต้ด้วย ไม่เป็นไรลงโต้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 ใช้ได้